อร่อยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะหม่ามี๊พี่แครอทนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่ามี๊พี่แครอทนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการทานขนมไทยนะคะ เราไปซื้อมาจากในตลาดนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเป็นขนมอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้เรามาชวนทุกคนนะคะ กินขนมไทยๆนะคะ วันนี้ก็มีขนมนี่เลยนะ อันนี้คือไข่หงส์อันนี้คือไข่หงส์นะคะ ไข่หงส์เคลือบน้ำตาลข้างนอกนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือข้าวเม่านะคะ กล้วยทอดหรือว่าข้าวเม่านะคะ ที่ทำจากกล้วยไข่เนาะแล้วก็ห่อแบบนี้นะคะ ทุกคน น่าทานมากเลยกินกัน มากินกับกาแฟนะคะ กินกาแฟ วันนี้เราจะดื่ม เราจะกินขนมไทยๆกันเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวเม่านะคะ ซึ่งเราซื้อมาจากในตลาดนะคะ ในตลาดบ้านเราเนาะ ตลาดประตูน้ำพระอินทร์นั่นเองนะคะ ก็จะมีข้าวเม่า มีไข่นกกระทา มีไข่หงส์นะคะ แล้วก็มีขนมงานะคะ นี่ไข่หงส์อร่อยค่ะทุกคน เขามีแป้งกรอบด้วยเนาะร้านนี้ขายดีค่ะนี่ก็ทำจากกล้วยไข่ข้าวเม่าทอดเนาะ ขนมไทยโบราณนะคะอันนี้คือขนมไข่หงส์ข้างในเขาจะเป็นไส้ถั่วเหลือง ข้างนอกมีเครื่องน้ำตาล ข้างในจะเป็นไส้เค็มนะคะอร่อยมาก ข้างนอกหวานข้างในเค็ม พอกินไปด้วยกันแล้วนะคะ ก็จะเข้ากันนั่นเองนะคะ ก็คือจะพอดีเนาะ อร่อยมาก อืม อร่อยจริงค่ะ กินอย่างละชิ้น ก็มากินขนมไทยๆอร่อยๆกันนะคะ ทุกคนเนาะวันนี้หม่ามี๊พี่แครอทก็ มาชวนทุกคนนะคะ ทานขนมไทยอันนี้ก็คือข้าวเม่าแล้วก็ไข่หงส์นะคะ เนาะใครอยากทานนะคะ จริงๆเขามีขายอยู่ตามตลาดทั่วไปนะคะ ซึ่ง อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็ บริโภคแต่น้อยนะคะ กินให้พอดีเนาะก็จะได้แบบ มีความสุขในการทานกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาทานขนมไทยกับทุกคนได้รับชมเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ